สวัสดีครับผมครับ สวัสดีเฮามันไทบ้านครับ มื้อนี้มีเมนูเด็ดมาฝากอีกครับผม เป็นเมนูเลือดแปลงหมูครับ หลายคนก็ขอเข้ามาครับว่า วิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดไปหลายคลิปแล้วครับผม <laughs> เลือดก็เฮาบ่ได้ตีเองนะครับผม ซื้อเลือดมาจากเขียงหมูเนาะไอ้ค่ะเนาะ
ครับผม
บอกเขาเจ้าว่าซื้อเลือดเค็ม มาเฮ็ดเลือดแปลงเนาะ เขียงหมูทุกเขียงเขาเจ้าเฮ็ดอยู่แล้วเนาะเลือดเค็มเนาะ นี่ครับ บอกเพิ่นว่าซื้อเลือดเค็มแน่สินะครับ ก็เลยได้มาเลือดแบบ ตอนที่เขาเจ้าเชือดหมู เขาเจ้าสิตีเกลือเข้ากับเลือดหมูเลยครับ ตอนเชือด เราเอามาปรุงเองทีหลังบ่ได้เด้อครับ เลือดเค็มนี่ เลือดเค็มนี่เอามาปรุงเองทีหลังบ่ได้ครับ เน้นย้ำเลยครับว่ามันสิบ่เป็นครับ นอกจากว่าเราซื้อเลือดเค็มมาจาก เขียงหมูครับ เลือดเค็มนี่เพิ่นก็สิตีเกลือเข้ากับเลือดหมูตั้งแต่ตอนเชือดเชือดหมูพู้นแหล้วครับ นี่ครับ ส่วนประกอบก็มีไส้แก่ครับผม ไส้อ่อนครับ ตับหมูครับผม แล้วก็ปอดหมูครับ แล้วก็สิมีพวก ท่อกึดๆมัน หลายอย่างครับผม นี่ครับ อืม หยังใส่พร้อม มีไส้อ่อน มี อันนี้เป็นกระเพาะครับ บ่ได้ใส่ครับ สิเอามาย่างกินครับผม กระเพาะหมูอันนี้ครับผม นี่ครับ มาชมขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็ เอาพวกเครื่องในนี้ลงไปต้มครับผม เอาเครื่องในลงไปต้มในน้ำเดือดๆ พอสุกแล้วก็เอาขึ้นมาซอยพักไว้ครับผม แล้วก็ทำการปรุงเครื่องปรุงหยัง ตอนต้มพวกนี้นี่เดี๋ยวผมสิบอกในขั้นตอนต่อไปเด้อครับว่า มีหยังแหน่ครับผม ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม ต้มน้ำเดือดๆครับ ใส่ตะไคร้ลงไปครับกับใบมะกรูด นี่ครับ ตะไคร้กับใบมะกรูด แต่ว่าในน้ำนี่บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยังทั้งสิ้นเลยครับเด้อ ห้ามใส่เครื่องปรุง ห้ามใส่เกลือ ห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาดครับผมครับ สิต้มน้ำเพียวๆใส่กับใบมะกรูดกับตะไคร้แค่นั้นครับผม แล้วก็ เอาเครื่องในลงต้มเลยครับผม มีปอดครับ ใส่แก่ใส่อ่อนล้างสะอาดเรียบร้อยครับผม อึ๊บ นี่ครับ ต้มจนสุกครับผม แล้วก็เอามาซอยครับ นี่เป็นตับครับผม อุ้ย จุเด้เนาะ จุตับ จุตับหมูน่ายครับ คืออยู่บ่ <laughs> นี่ครับ โอเคครับผม รอเครื่องในสุกแล้วก็ มาชมขั้นตอนต่อไปน้ำกันครับผม เลือดหมูสดๆครับ หมูเพิ่งขาแล้ว ไปเอามาจากเคียงหมูครับผมในหมู่บ้านครับ อยู่ตลาดก็มีเด้อครับ เลือดเค็ม เคียงหมูตลาดถามเพิ่นเลยครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม หลังจากที่เราต้มสุกแล้วก็สิเอามาซอยครับผมแบบนี้ครับ นี่ครับ ซอยเป็นตอนพอดีแล้วครับ คือตอนลาบนะเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ซอยคือตอนลาบนะครับผม จะมีไส้อ่อนครับ ไส้แก่ตับ ปอดครับผม แต่ว่าไส้อ่อนนี่สำคัญเลยชิมเบิ่งก่อนเด้อครับผม ซอยชิมเบิ่งก่อน
ขมมาช่วยใส่เด้อ
ถ้าขมแล้วอย่าใส่นะครับ เสียเสียรสชาติครับผม
นี่ขมครับ
อันนี้ขมนี่ครับนี่
เออแดงแดงเหลือง
สูตรนี้เขาได้ขมมานี่ขมครับ
ชุบไปใส่ครับ
ใส่แล้วเสียรสชาติ
จิ้มเจียวรส
<laughs> นี่ครับ ก็เลยดีที่มีไส้ใหญ่มาครับ ปกติเพิ่นสิ เอาสามชั้นมาให้นำนี่สงสัยเพิ่นลืม
นี่ครับ
รอบนี้ นี่ครับ หลังจากซอยแล้วก็สิมาปรุงกันครับผมรอชมกันครับ นี่ครับมีปอดมีไส้ ปอดมันสิมีกระดูกอ่อนข้างในสิกึดๆครับผม ผัดกะเพรากินกะแซ่บเลยลองเบิ่ง <laughs> ได้การเสย นี่ครับ หมักนาวก็เก็บเอาสดๆครับผมล่นทิ่มเบิด กินบ่ทันครับมะนาวปลูกไว้ก็จนเหลือเพิ่นแล้วช่วงมันหลายช่วงมันอึดก็อึดครับผักแพรวครับผมไปเก็บมาจากสวนพี่คานครับ สดๆเลยเพิ่นปลูกไว้อยู่ข้างสวนทุเรียนครับผมสดๆครับ บ่ได้ไปถ่ายครับตอนเก็บชมพาชมสวนครัวผักสวนครัวเพิ่นฝนตกครับผมฝนตกมาพอดี นี่ครับลูกโดดพริกสดๆเลย ในการ แซ่บโอ้ยเลือดแดงคักขนาดมื้อนี้ ขาแล้วใหม่ๆเห็นเพิ่นขามันบ่ายสามครับสามโมงสี่โมงเพิ่นเอามาส่งวังหนึ่งนี่ครับ จัดกันเลยครับผมนี่ครับ ซอยแล้วก็สิเอามาปรุงครับ รอชมกัน เชฟคานคือเก่าครับผม นี่ครับวิธีการเฮ็ดก็บ่มีหยังครับผมต้มซอย มาคนๆเข้าครับ อันนั้นเดี๋ยวจะถ้าเบิ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับผม แต่ว่าเน้นย้ำอีกเทื่อหนึ่งก็คือ ในน้ำซุปน่ะเราบ่ต้องใส่หยังน้อยฮะเนาะใส่แต่ใบมะกรูดกับตะไคร้ครับ แล้วก็เลือดที่เอามาเฮ็ดเลือดแปลงนี่คือ เลือดเค็มเด้อครับผมซื้อซื้อเลือดเค็มมาจากเขียงหมูเลยครับ
น้ำซุปต้องเย็นน้ำเด้อน้ำซุป
เน้น แม่นครับน้ำซุปต้องคนให้มันเย็นก่อนจั่งเอามาไอ้
แช่น้ำก็ได้
ตวงกับเลือดได้ครับผม
แช่น้ำไว้
ครับ น้ำซุปก็คือเราเอาหม้อไปจุ่มน้ำไว้ให้มันเย็นเร็วกับอีกวิธีหนึ่งก็คือคนไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
ให้มันเย็นครับ เน้นย้ำอย่างหนึ่งเลยคือเลือดที่เอามาเฮ็ดนี่คือเลือดเค็มครับหลายคนว่าเฮ็ดแล้วคือบ่เป็น เฮ็ดแล้วเลือดคือบ่แข็งครับต้องเอาเลือดเค็มเด้อครับผมเลือดเค็มจากตลาดเขียงหมู บอกเขาเลยว่าเอาเลือดเค็มไปเฮ็ดเลือดแปลงว่าซี้ครับหรือว่าเอาเลือดเค็มซื่อๆก็ได้ ถ้าซื้อเลือดมาแล้วเรามาปรุงเค็มทีหลังนี่บ่เป็นครับ เอารอชมขั้นตอนต่อไปกันครับผม นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมเป็นขั้นตอนการปรุงครับผมนี่ครับหลังจากซอยเสร็จก็สิมาปรุงครับอาทีนี้ ขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ
โอ้ข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆเลยเลยนี่
โอ้ข้าวคั่ว
คั่วบ้านนี่
ครับ ข้าวคั่วใหม่ๆเลยครับหอมๆครับ
ปรุงคือลาบมันครับ
ปรุงคือลาบแต่ว่าห้ามใส่น้ำปลาเนาะ
ห้ามใส่น้ำปลาครับ
ห้ามใส่น้ำปลาครับเพราะว่าเลือดมันเค็มแล้วถ้าเค็มเกินไปเลือดมันสิบ่เกาะตัวครับผม
บ่ต้องเผ็ดหลายครับกัดพริกเอา
มันสิบ่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนั่นน่ะ
<laughs> เฮ้ย
การปรุงกับปรุงคือลาบนี่ครับอันนี้นกเจ้าครับขาดบ่ได้ ลงหมดก่อนนะเพราะแห้งครับผม
ใส่ลายเสียบายครับ
<laughs> นี่ครับผมปรุงคือลาบแต่ห้ามใส่น้ำปลาครับ หมักพริกข้าวคั่วครับผมผงชูรสแล้วก็ ต้นหอมครับนี่ครับซอยไว้เรียบร้อย
มันมีกระเทียมเจียวก็ใส่ได้นะครับ
แม่นถ้ามีกระเทียมเจียวเพิ่มความหอมครับแต่ว่าไปร้านค้าเมื่อกี้นี้หมดครับกระเทียมเจียวได้มาแต่ถั่ว
มันหอม
ถั่วลิสงครับมีผักกินกับกับแซ่บๆอันนี้เป็นท็อปปิ้งครับผมกระเพาะหมูกับตับคุณแล้วท็อปปิ้งครับนะน้ำฝนกินไหม สวัสดีค่ะก่อนเออ
ทำดีๆค่ะ
นี่ครับอันนี้ใส่ บริซอยใส่ครับมันขมเท่ากับเอามาเห็ดจิ้มจุครับผมนี่ครับ
อ๋อ
เอาหอมมากนี่ เอาโลลงเลยแบบนี้
ใส่ลงเลยครับ
ครับใส่ผักหอมลงไป
<coughs> โว้
โอ้มีดีโด้ด้วย
แซ่บแล้ว โหเอามาจากไหนนะ
น้ำฝนวันนี้วันอะไร
พ่อครูบอกว่าให้ผู้ปกครองมา
มาอะไรคะ
มาอะไรผู้ปกครองมาอะไร ฮะ <laughs>
รับเงินบ่
เอาเฮ็ดไปที่เรียบร้อยครับผมบัดนี้ ทาเลือดครับ น้ำซุปนะครับผมบัดนี้ขั้นตอนต่อไปต้องทาน้ำซุปเย็นก่อน
เรียบร้อย
พ่อพรุ่งนี้เจาะเลือด
โอเค
ทาน้ำซุปเย็นก่อน
ปิดไว้ก่อนนะครับ
โอเคครับผมทาน้ำซุปเย็นครับมาทีนี้น้ำซุปห้องก่อนนี่ครับแช่น้ำไว้อยู่ นะครับ เอาใส่หม้อแล้วก็ตักน้ำใส่กระมังครับผมเอาน้ำซุปลงไปแช่ครับผมให้มันเย็นๆก่อน ทาน้ำซุปห้อนเลือดกระสิบเกาะตัวอีกครับ
หิวแล้วด้วยนี่
หิวแล้ว โอเคครับผม นี่ครับ ขั้นตอนการปรุงเลือดครับผมกับน้ำซุปครับบัดทีนี้ อ๋อรอชมกันครับ เดี๋ยวน้ำซุปขึ้นมาก่อน วางนี่ก็ได้เนาะน้ำซุปเนาะ
เครื่องก่อน
ใส่เครื่องก่อนครับผม
เอาเอาเลือดไปนะพี่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเป็นว่า
<coughs> จานแรกครับผมจานแรก
ไว้เทศเลยเลยนี่
บ่ต้องเทเลือดเลย นะครับ ตักเครื่องลงไปก่อนครับอันดับแรก
แล้วแต่คนมักครับมักอันนี้เขามักกระเพาะ
กระเพาะ
ใส่ได้ครับ
แล้วแต่โอกาส
ครับ
<laughs>
มักกันได้ใส่นั่นครับ
เนี่ย นะ โอเคครับมาครับผมขั้นตอนการผสมเลือดครับผมบัดนี้เข้ากับน้ำซุป
หนึ่ง นี่ครับหนึ่งบทเต็มเด้อ
เลือดหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผมหนึ่งช้อน
แถมแถมไม่หน่อย
อ่าคันเท้าใส่ซ้อนก็หนึ่งช้อนนั่นแหละครับอ่าถ้าเท้าใส่ภาชนะอะไรก็หนึ่งต่อสองครับผม
หนึ่งช้อนครับ นี่เป็นสองครับ
น้ำซุปสองอันนี้คือน้ำซุปที่เราต้มเครื่องในไว้เนาะอันดับแรก
หนึ่งบวกสอง
เครื่องปรุงไม่ต้องใส่อย่างเด้อครับในน้ำซุปนี่ครับ
คนมาด้วยครับ เราปรุงข้างนอกก่อนครับ
แม่หนึ่งบวก
ครับ
แล้วแต่สูตรนะครับสูตรเฮาตัวนี้
สองเป็นสามเหรอ
ครับแล้วแต่สูตร
ครับ
แต่ว่าเราเคยเห็ดสูตรนี้แล้วมันแข็ง
ครับ
สองต่อหนึ่ง ก็คือเลือดหนึ่งส่วนต่อน้ำซุปสองส่วนครับผม นี่ครับ นี่
จริงๆด้วย
ประมาณหนึ่งนาทีครับเลือดสีแข็งโตครับผม นี่ครับเอารอชมกันครับผม เลือดแปลงโอ้เลือดแบบสีสดมากเลยครับผมแบบแดงสุดยอดมื้อนี้เลือดสดคักเพราะว่าเพิ่นหากระขาแล้วครับผม นี่ครับ พอ รอเลือดแข็งโตครับผมรอเบิ่งไปน้ำกันเลยครับผมสิผมสิบ่ปิดกล้องเลย
นี่ครับ สักหน่อยครับ
ครับ บ่เกินหนึ่งนาทีครับผม
ท็อปปิ้งเติมจังหน่อยครับ
เออเติมเพิ่มตับเพิ่มตับเข้าไปครับผม นี่ครับ เฮ้ย หรือว่าให้มันแข็งก่อนอย่างใส่ก็ได้ครับผมแล้วแต่มัก
แล้วแต่ครับอันนี้เขาอยากให้มันจุ่มจังหน่อยครับ
เออนี่ครับ โอเคครับผม
หาจังหน่อยครับ
หาเบิ่งไปน้ำกันเลยครับผมนี่ครับผักกินกับก็มีผักแพรวครับผม
พอแล้วครับปลูกไว้ชั้นนี้
ผักนาว
ก็ดีมัน
บ่ โอ้โอ้แข็งแล้วครับผมบ่ฮอดนาทีครับนี่คุยกันบ่ฮอดนาทีนี่
แข็งเลยเด้ ยังไม่ได้ปิดกล้องเลยด้วยนี่
นี่ครับบ่ได้ปิดกล้องเลยสดๆเลยครับแข็งแล้วเรียบร้อยนี่ครับเบิ่งการเอียงจาน
เรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ
แข็งแล้วครับครับ
ดึงๆเลย
นะครับแข็งแล้ว
เรียบร้อยครับผมนี่ครับ บ่ เรียบร้อยครับผมบ่ยากครับผมบ่มีหยังมากมายครับสำหรับเฮามันไทบ้านเพิ่นละ
นี่
นี่ครับ
แม่ ล้างแล้ว
บ่ยากเด้ครับนี่ ถ้าไผว่าถ้าไผเฮ็ดตามขั้นตอนผมนี่ว่ามันบ่แข็งนี่มาหาผมเลยครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้กิน <laughs> นี่ครับ
แม่เอาจานใหม่พิเศษไหมนี่
ไผไผว่า ไผว่าไอ้เฮ็ดแล้วมันคือบ่เป็นเฮ็ดตามเจ้าแล้วมันบ่แข็งนี่ครับเบิ่งนี่ครับผมบ่ได้แบบเปิดกล้อง
เลือดเลือดเลือดเข้มถ้า
ตอนเออ ถ้าซื้อเลือดเค็มมาเฮ็ดนี่จังใดก็เป็นครับผมถ้าเฮ็ดบ่เป็นนี่มาหาผมเลยครับ
เดี๋ยวผมจะพาเห็ดนะครับ
เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดให้กินครับผมเฮ็ดให้กินพร้อมครับมาหาเลยครับผมนี่ครับเลือดแปลงเฮามันไทบ้านแซ่บ
ที่มาบ่เนี่ย
เอา โอเคครับเดี๋ยวสิมาซิมกันครับผมตั้งกล้องซิมน้ำกันเลยบัดทีนี้
จะงีม
เอา เดี๋ยวครับ
สองงีม
ซิมแม่บัดนี้เปิดเลยเปิดเลยนี่ เปิดไฟหลอดนี่เนี่ยนี่มืดแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟหลอดนี่ก่อน
นี่ไง
มาครับผมบัดนี้ให้พี่คานซิมก่อนเลย คนเห็ดซิมก่อนครับผม
น้ำปลาเขาเลยสิ
มาไปพี่
เออ
เออนี่ครับ
โอ้ยันเดี๋ยวนั่นก่อนมังนาวก่อนนะมังนาวก่อน
อย่าเพิ่งลองซิมเลือดเบิ่งก่อน เออหน้ามันก่อนครับผม นี่ครับ ตอนปรุงครับบ่ต้องใส่น้ำปลาครับผมแต่ว่าเราสามารถเพิ่มทีหลังได้รสชาติปรุงแต่งได้ครับผม
มังนาวซะก่อนเด้อ
ผักนาวก่อนเนาะ โอ้ยเลือดคักขนาดเลย นี่ครับ